และแน่นอนน้องเซฟน้องคิม ทักทายแฟนๆบัตรด้านบนบัตรด้านข้างให้ด้วยนะคะ
ครับ
แฟนคลับน้องน่ารักมากมารอกันตั้งนานแล้วโอ้โหแบบเหนียวแน่นมากเลย
ขอบคุณนะครับ
อันนี้เรามีการแนะนำตัวเป็นรายบุคคลแล้วมีสโลแกนหรือคำขวัญประจำตัวให้กับแฟนคลับทีละคนได้ไหมคะ คิดสดเอานี้ดีไหมแบบสวัสดีครับผมชื่อเป่าผมชื่อคิมแล้วมีอะไรต่อท้ายนิดนึงดีไหมให้ให้ทำทีละคนก่อนเลย
เฮ้ยได้เลยครับแบบว่าพี่คิมเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยพี่คิมเริ่มเลยครับ
แฟนคลับ อ่ะ งั้นเรียงคิวกันก่อนได้เลย
อ้าวพร้อมตะกี้ใหม่แล้วเนี่ย ว่าว่า
พร้อมไหมคะ
อ๋อโอเคพร้อมแล้วครับ
ใครก่อนดีใครก่อนดีอ่ะ
ให้เซฟก่อนให้เซฟก่อน
พอแล้วเหรอ
เอาปอกก่อนไง
ไม่ไม่ยังยังไม่พร้อมเลยโอเคเดี๋ยวเสียสละก่อนก็ได้โอเคมา
อ่าอ่าอ่า ไหนเป็นตัวอย่างสิ
พี่ก่อน
ครับผมสวัสดีครับเซฟครับต้องฉายาว่าเซฟคิมเก๋ๆครับ
อ๋อเท่านี้เท่านี้ครับสั้นๆเลยได้โอเค
ได้ ได้
ได้ได้ได้
ต่อไปใครดี
ต่อไป
ให้ป๋อให้ป๋อ
พี่คิมครับอ้าวอ๋ออ๋อป๋อก็ได้ป๋อก็ได้ครับ
อ่าให้ป๋อให้ป๋อ
สวัสดีครับป๋อครับพี่ป๋อครับ
อันนี้คลิปก็คือคู่เลยใช่ไหม อะไรนะครับ คลิปต้องคู่นี้เลยใช่ไหมคู่
ใช่ครับคือเป็นเป็น
พี่ป๋อ
พี่ป๋อหนูป๋อ
ป๋ออ่า
ป๋อป๋อ
นะพี่ป๋อได้ไหม
เฮียป๋อ
เฮียป๋อ
พี่ป๋อ
อ่า
โอเคมาพี่คิมต่อดีกว่า
น้องคิมอย่ายอมเขานะคะ
สวัสดีครับคิมครับพี่ใหญ่
อ่ะโอเค
ประมาณนี้
เออยังไงคะ
ครับผมก็เปรียบตัวเองเหมือน blush on ครับก็
อ่า
นาบลัชครับก็ที่เปรียบอันนี้เหมือนแบบว่าคือตัวเซฟเองครับก็
อ่ะ
ให้รู้สึกว่าเราผิวสุขภาพดี
ค่ะ
อ่าใช้เพราะว่าผิวสุขภาพดีแล้วก็ทำให้ดูแบบว่าสดใสสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมให้ผิวเหมือนแบบเพิ่งไปวิ่งมาบ่มแดดแก้มแก้มอมชมพูเหมือนน้องเซฟอย่างนี้ซึ่ง
อ่าใช่
brush ที่น้องเซฟถืออยู่เขาจะมีทั้งเนื้อ liquid แล้วก็เนื้อ powder อันโด่งดังชื่อซึ่งสีที่โด่งดังก็คือ NARS Orgasm เผื่อใครอยู่แวดวง beauty ก็จะรู้กันเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากถือเหมือนน้องเซฟ NARS อยู่นี่นะคะ
ครับใครยังไม่ซื้อต้องรีบซื้อนะ
เออ
น่ารักที่
ทาแล้วจะน่ารักไหม
ใครทาแล้วจะน่ารักน่ารักกว่าเซฟอีก
อ่า
น่ารักกว่านี้เหรอ
ใช่
เอาล่ะน้องคิมอย่ายอมเขา เราต้องมีท่ามีทางนิดนึง
เราก็มีมาเหมือนกันเราก็มีมาเหมือนกัน
นี่ก็ได้ยืนยันเป็น blush on
ถูกต้องน้องป๋อเรายังไง
ผมก็ยังยืนยันเป็นแป้งนางฟ้าอันนี้อยู่ครับ
อืม
เพราะว่าอันนี้คือใช้ง่ายแล้วก็เป็นธรรมชาติแล้วก็เหมือนเดิมผิวสวยเล่นแสง
สวยทุกแสงก็ดูผิวน้องป๋อคือออร่าแบบแผ่มาเลย สุดๆ เอาให้โซเอาถ้าอย่างนั้นสิ่งที่น้องทั้งสามคนพูดออกมา น้องป๋อน้องเซฟน้องคิม เอาให้โซเอาและแน่นอนเลย หากใครสนใจผลิตภัณฑ์ทั้งสามชิ้นที่น้องๆได้กล่าวไปเคาน์เตอร์ NARS เรารออยู่ตรงนี้แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆแฟนคลับน้องๆเนี่ยมาทั้งทีเขาลดให้เลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมของสมนาคุณอีกมากมาย แล้วงานมีถึงวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเผื่อใครจบงานนี้แล้วจะมุ่งตัวไปช็อปก็จัดกันได้เลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราพูดคุยสัมภาษณ์กันคร่าวๆแล้ว ถึงเวลาเล่นสนุกของเด็กๆกันแล้ว ห้า สี่ สาม สอง
กันแดดครับ
น้ำตบครับ blush on ครับ
cushion ครับ
โทนเนอร์ครับรองพื้น
ลิปสติกครับ
มอยเจอไรเซอร์ครับ eye palette ครับ
เออคอนซีลเลอร์ครับ
รองพื้นครับ primer ครับ
ตุ๊บค่ะ ซ้อมแล้วอ๋อทีมงานเขาได้จดเอาไว้ว่ารองพื้นซ้ำแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ใครตอบรองพื้นนะคะ โอเค น้องเซฟแงแงตุ๊บอันนี้เราต้องแก้เชือกไหมหรือว่าแค่น้องเซฟโอเค เดี๋ยวค่อยน้องเซฟเป็นในเรื่องของการให้กำลังใจเพื่อนแล้วกันนะต่อไปมาที่เรานะ น้องคิมเนออย่าซ้ำกับที่พูดมาเมื่อกี้นะหนึ่งสองสาม
อายไลเนอร์
แปรงปัดขนตาครับ
เอ่อ highlight highlight
ดินสอเขียนคิ้วครับ
มาสคาร่า
contour ครับ
dolly eye ครับ
ไออายไลเนอร์ครับ
เออ ซ้ำทีมงานบอกว่าเมื่อกี้ใครตอบอายไลเนอร์นะโอ้จากนี้เจนทวงอายไลเนอร์กับอินไลเนอร์ไม่เหมือนกัน
เอ่อ bronzer ครับ
lip liner
สเปรย์ครับสเปรย์
แม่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 
หมดเวลาแล้วค่ะ อุ๊ยแต่น้องทำกันได้เยอะมากแทบจะหมด category makeup beauty แล้วนะโอ้ ถ้าชนะ พอชนะเราได้ผู้ชนะแล้วในโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มแต่ย้ำไปที่เทรนด์ทวิตเตอร์ได้เลยนะคะ แฮชแท็ก NARSTHxPorSaveKim นะคะ และในลำดับสุดท้ายตอนนี้นะคะโหช่วงเวลาแห่งความสนุกมันช่างจบไวเหลือเกิน แต่ลำดับนี้เราขอให้เป็น photo session และการเป็นการถ่ายรูปนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจนขอเชิญผู้บริหารจากทาง NARS นะคะ ร่วมถ่ายภาพกันบนเวทีนะคะ ขอเรียนเชิญคุณพนิดาไพโรจน์กิจจา Brand General Manager NARS Cosmetics นะคะ คุณกัน
รักสุดใจในแฟนบอยครับ อ่าฝากด้วยนะ ครับผม
รักสุดใจในแฟนบอย
ก็ ใช่รักสุดใจในแฟนบอยก็
รักไหม
รักไหม
เล่นกับใครครับ
ก็เล่นกับพี่อู๋ไง ใครฮอปเนี่ยฮะ อืมครับก็สามารถติดตามเซฟได้ทุกช่องทางเลยครับก็เอ่อ S A V W R G ครับก็ไปติดตามได้นะครับ
ต่อไปน้องป๋อเลยค่ะ
ครับก็ เมื่อกี้กี่หมื่นฟ้าเนาะ
ใช่
แล้วก็กำลัง จะมีแฟนมีต
ใช่ถูกต้อง
เรากดบัตรวันไหนครับทุกคน พรุ่งนี้ ขอ ขอ อวยพร
โอ้ยพอให้กด
ครับ ขอให้ ขอขอตังค์ ครับขอขอให้พรุ่งนี้กดบัตรได้นะครับทุกคนไม่ว่าจะกดบัตรอะไรก็ขอให้กดได้แล้วก็
ครับ
ได้ที่นั่งที่อยากได้นะครับ
มีน้องแฟนคลับยกมือพนมมือแล้วว่าแบบภาวนาจะกดได้ไหมพรุ่งนี้
สู้ๆนะครับ อืมเฮ้ยถูกหวยแล้วครับ เลี้ยงอ๋อ ครับก็เออฝากกี่หมื่นฟ้าด้วยครับ special อี พี
เออใช่ Special อี พี ก็ มีสาม อี พี เนาะ
ใช่ครับ บอกบัตรแล้วเนาะ ก็ โอเคแล้วก็ฝาก pilot ด้วงกับเธอด้วยนะครับ ครับ
อ๋อเออเล่นกับใครอะ
ใคร อ๋อเล่นกับน้องตีครับ เออ ครับฮอปเหรอครับก็ฝากไปฮอปกันด้วยนะครับก็เพิ่งปล่อย pilot มาในช่อง Mandee
เออมันดี Channel ครับ
Channel ครับก็ไปดูกันได้นะครับ
มามาจาก มาจาก pilot
อ๋อ
เพราะ
เธอเพื่อนเราชอบอ่ะ
อ๋อที่เป็นเพลงดังๆใช่ไหมอ่ะที่เป็นเพลงดังๆใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ที่เป็นเพลงดังๆใน TikTok ด้วยปะ
อ๋อใช่ครับตอนนี้มาพอดีเลยใช่แต่ว่าแต่ว่า
อ๋อ
pilot อ่ะก็คือแบบคล้ายๆกันเพราะว่ามันมีฉากที่บอกว่า เธอเธอเพื่อนเราชอบ
อ่า
อ๋อ
ก็ชื่อเพื่อน
อ๋อ
ครับ
พี่คิมแซวคนอื่นมันก็ต้องถึงเวลาที่ผมต้องแซว
ของพี่คิมมีอะไรบ้างครับ
นี่นี่เดี๋ยวแซวให้
ไม่มีอะไรมากของพี่ไม่มีอะไรมาก
ถ้าชาติหน้ามีจริง ชาตินี้ชายตาเลยจ้า
ขอขอ ซีนนั้นได้ไหม
อันหนึ่งซีน
ก็เซฟเล่นไปแล้วไง
อยากดู original อ่ะ
ก็ก็อยาก อยากให้ทุกคนไปดูใน pilot นะก็อยากฝากทุกคนนะครับสำหรับคิมก็มี pilot เรื่องพบเธอนะครับก็ รับบทเป็นน้องแก้วนะครับ ครับผม แก้วกับปลาย
เล่นกับใคร
ฮะ
เล่นกับใคร
กับพี่เนท กับเจเจ
ใครอีกครับ
แล้วใครแล้วใครอีกคนหนึ่งแล้วใคร
ก็ลาเต้ไง สุดๆครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่อง Restart นะครับของทางทางบ้านเรานะที่มีนักแสดงเยอะมากๆเลยนะครับ
ใช่
ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีแค่นี้ยังมีผลงานอีกเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ
ซีคอมของเรา
ใช่หอตัวดี
ใช่ครับแล้วก็ผลงานชิ้นใหญ่เลยข้ามฟ้าเคียงเธอที่เราจะ
ใช่
กำลังถ่ายทำกันอยู่เขมจิราต้องรอดอีกมีอีกหลายเรื่องมากๆเลยนะครับให้ให้ติดตามจาก
ก็ อืม
เวอร์ด้วย
ทางดูมันดิของพวกเราใช่ใช่มีอะไรอีกไหม ใช่ไหมใช่ไหม
จริงๆจะบอกว่าน่าดูหมดเลยทุกเรื่องครับก็ถ้าใครอยากจะดู
ใช่
เรื่องไหนอะไรยังไงก็สามารถไปดู pilot ได้ที่ Mandee Channel ครับ
ครับ
งานกันหลายที่มาก ถ้าสุดท้ายนี้จะให้สัญญาณ สาม สอง หนึ่ง กรี๊ดให้ฮอแตกเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง เก่งมาก เก่งมาก ถ้าอย่างนั้นขอเชิญให้น้องหมอเซฟคิมไปพักข้างเวทีก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายตรง photo booth ที่นาตรงนี้นะคะ สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวพี่เจนขอฝากโปรโมชั่นนิดนึงสำหรับใครที่จะมางานชิเซโดกรุ๊ป